เฮ้ยมันไม่ทำอะไรเฮ้ยถ้าเรายืนอยู่อย่างนี้มันไม่ทำอะไร ฮัลโหลเกมผี Easy Boy มาแล้วจ้า สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ TJOCR ง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะ ก็เป็นเกม Five Nights at Freddy เวอร์ชันอัปเกรดที่จะทำให้เรานั้นหลอนมากๆ เขาบอกว่ามันเป็นเกมค่ายเดียวกันกับ Five Nights at Freddy นะ ซึ่งดูจากตัวละครแล้วมันก็รู้สึกไม่น่าจะเป็นมิตรนะนะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กัน เริ่มด้วยที่เฟรดดี้กันเลยดีกว่านะครับ มาดูซิว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหน อย่าลืมกระทืบไลค์ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์แล้วไปลุยกันเลย ไป โอ้ ด้วย เฟรดดี้ อือ เฟรดดงเฟรดดี้อะไร เดี๋ยวต่อย เดี๋ยวโดนต่อยเลยเฟรดดี้ ก็มาดิโยม อะไรอะ อะไรอะ กดอะไรอะ โอ้ว่าไงหวัดดีโคมไฟ นั่นมันอะไร อะไรอะ มันตัวอะไร เปิดไฟ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ตัวอะไร เฮ้ย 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 เดี๋ยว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  เดี๋ยวอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเขาทำอะไรเนี่ย อะไรอะ Object Life File อะไรสักอย่าง อะไรวะ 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 เฮ้ยอย่า อะไร อะไร นี่คือสภาพของคนไม่อ่านคู่มือก่อนเล่นเกม วู้วู้มันอะไรอะ อะไร อะไรอะ เดี๋ยวอ่านก่อน เดี๋ยวอ่านก่อน อ๋อ กด F เพื่อเปิด ว่าอยู่ทำไมกด F แล้วมันขึ้นโอเคในบ้านหลังนี้มันคือ โอเคเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามันคืออะไรหนึ่งนาทีกับของห้าชิ้น คืออะไรอะ เสียงอะไร มันมาแล้ว โอเค มันไม่เห็นเราหรอกมั้ง ไม่เห็นก็บ้าเลยไอ้ชาย ไปดิ มึงไปดิ โอ้ยไป เดิน แกนำเฮ้ย กดอะไรวะ เมื่อกี้กูกดอะไร เมื่อกี้กูกดอะไร อ้าว มันน่ากลัวจังเนี่ยเนี่ยผมเดินไปที่ของอันเนี้ยนี่เหรอ ของนี่มันให้หา กด E โอ้ยมันเรืองแสงมาแล้ว โอ้นี่ไงเรืองแสงได้อยู่ มึงอย่านะ เฮ้ยอะไร เฮ้ยมันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้ว วิ่ง โอ้โห ห้าอันในหนึ่งนาทีเพิ่งหาได้สองอันเองอันนี้เปล่าเออสวย ไหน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 วิ่ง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  ไม่เจอ ไม่เจอของเจอแต่ไอตัวบ้า อุ้ยมันหัวเราะด้วยอ่ะ กูไม่อยากเล่นกับมึง ไปไกลๆอย่า นี่นี่อะไรเนี่ยเฮ้ยได้เฉยเหลือหนึ่งอันในห้าวินาทีให้พ่อมึงเล่นเถอะ เฮ้ยอ๋ออันสุดท้ายอยู่ต่อหน้ากู แล้วกูต้องทำยังไง มันเฟลละ มันอันนี้ล่ะ ต้องทำไงต่อ เกมอาจจะมืดๆนะทุกคน อย่าลืมใส่หูฟังดูกันด้วยนะครับเมื่อกี้มันครบแล้วนะฮะ มันครบห้าอันหรือยังไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปดู ต่อเผื่อจะมีอะไร อยู่ข้างหน้ากู มันอยู่ข้างหน้ากู มันอยู่ตรงไหนอะ ไม่ไม่รู้ อย่าไปยุ่งกับกู อะ นั่นแน่หุ่นยนต์หุ่นยนต์ หวัดดีโอ้โหใกล้ชิดแอนชิดใกล้ เราจะไปใกล้ชิดแอนชิดใกล้โอ้โหอุ้ยพี่หมีตัวเป็นๆเลยนะเนี่ย ไอ้พ่อมึง โอเคโอเคกูได้ข้อคิดจากเรื่องนี้คืออย่าไปใกล้มันห้า object ในหนึ่งนาทีอดีตเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งอัน สองอันโคตรดี ได้สองอันแล้วฮะได้สองอันแล้ววู้ ก็มานี่ไม่ได้กลัวน้องๆนี่ไม่ได้กลัว นี่นี่ โอเคเหลืออันเดียวอันเดียวมันคืออะไรอ่ะ อันเดียวมันคืออะไรอ่ะ อ้ามันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันตามกูมาแล้ว กูโคตรชอบเลยกูโคตรชอบเลยดักหน้ากูดิโอเคนะครับนี่ของชิ้นแรกตรงนี้เสมอเลย อยู่ตรงนี้เสมอเลย ต้องหาของให้เจอแล้วจะเหวี่ยงแขนทำไมมองไม่ชัดนี่ เดินไปแบบนี้ได้ไหม เฮ้ยห้องนี้ ห้องนี้น่าจะมีอ๋อนี่ไงนี่ไงมีหมวกสวย โอ้ยติดติดติดอะไรเนี่ย ติดอ๋อโปสเตอร์ว่าแล้ว เฮ้ยเหลืออีกชิ้นเดียวกับสามสิบวิ มันต้องได้แล้วมันต้องได้แล้วจังหวะนี้ ของชิ้นสุดท้าย ยุ่งเลยมันตามมาแล้วได้ยินเสียงมันอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ บ้านพ่อมึงเอ้ยโอ้โหมึงจะตามกูอะไรกันนักเนี่ยให้กูผ่านเถอะกูขอร้องมันเหลือแค่ชิ้นเดียวว้าว ต่อยกูมาต่อยกูมาต่อยกูมา เอาเลยครับเรากลับมาที่เดิมนะครับ ไปหาของชิ้นต่อไปนะครับ ซึ่งเราหาครบแล้วนะครับแต่มันไม่ให้เราผ่านครับ ตรงนี้มี มีอะไรอะไม่มีหรอ เฮ้ยเหลือสี่สิบสามวินาทีนี่ไง นี่ไงได้แล้วหนึ่ง ได้แล้วสอง เดี๋ยวตกไปโดนตกไปมันคงไม่เห็นเราหรอกมั้ง บ้านพ่อโอ้ โอ้มันคงไม่เห็นเรา แต่เราไปเห็นมันพอดี มันเลยวิ่งตามกู มันเลยวิ่งตามกู มันตามกูมาแล้ว แล้วของอยู่ไหน เอา fail อีกแล้วตรงนี้มันควรจะมีหมวกไม่ใช่หรอวะ เฮ้ยโปสเตอร์ สวยโปสเตอร์พี่หมี ว้ายมันอยู่ตรงนี้ ว้ายมันมาแล้วไป ไป วิ่ง เว้ยมันวิ่งมาแล้วสี่คูณร้อยมาแล้วจ้า โอ้นี่ไงโอ้ชิ้นหนึ่ง ก็ครบแล้วนี่ ครบแล้วนี่ปล่อยกูไปจากบ้านบ้านี่ บ้านป่ามึงอ้ายอย่าอย่า ว้ายมันมาแล้ว วิ่ง ห้า object ในหนึ่งนาที นี่ไงเจอละ หูเสียงมันอยู่ใกล้ๆเลย เสียงมันอยู่ตรงไหนวะ อย่าเดินไปเจอพี่หมีแค่นั้นพอนะครับ เดินเจอก็รีบวิ่งให้เร็วที่สุด วิ่งให้เร็วที่สุดวิ่งแบบพี่ตูน แม้ว่าพี่ตูนจะเลิกวิ่งกันแล้วก็ตามพ่อมึง มันตามกูมาเร็วมันตามกูมาเร็วมันตามกูมาเร็วโอ้ยมองไม่เห็นทางโว้ย หลบไป คนจะเดิน หลบไป เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาทำไมวะ น้อยมากอ่ะโอ้โหเวลาสิบวิ กับของอีกสามชิ้นบ้าไปได้ชาย เกินยังไม่เจออะไรเลย ไม่เจออะไรเลย fail อีกแล้วว่าโปสเตอร์มาหาพ่อ โอ้ยพี่หมีมันไล่อ่ะเฮ้ยพี่หมีมันไล่อ่ะ มึงเลิกไล่กูได้ปะได้ยินเสียงมันเดินมาแถวนี้มัน มันอยู่แถวนี้ป่ะ อะไรว้ายมันอยู่ตรงนี้นี่วะ เดินไปดิวะเมาส์โง่เมาส์โง่ กูจะเปลี่ยนเมาส์ใหม่มันต้องได้ ผมเชื่อมั่นว่าผมต้องทำได้ แค่ของห้าชิ้นมันคงไม่ยากเกินไปอันนี้เจอสองชิ้นแล้วชิบหายมาแล้ว ว้ายมึงเดินมาเจอพี่หมีเอาห้องตันนะ <laughs> ใครสร้างห้องตันมาวะเฮ้ยมึงไอ้วิ่งดีๆหน่อยไม่ได้ไงวะ เอาเลยครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการหาของนะครับ ของอยู่ไหนครับโผล่ออกมาดิโผล่ออกมาให้กูสักชิ้นหน่อยดี ให้กูได้ชื่นใจหน่อยอันนี้ไงที่เดิมเป๊ะเลยโอเค โอ้ยแล้วกูมาเจอพี่หมีเนี่ยนะกูไม่เอามึงพี่หมีมึงไปไกลๆส้นตีนกู ไปเดินไปวิ่งไปวิ่ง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 นี่ไงเจอเจอเจอหนึ่งเจอหนึ่งเจอหนึ่งแล้วกูจะไปไหนแล้วกูจะไปไหนดีกูจะไปไหนดีโอเคโอเคโอเคกูอยู่ตรงเอาแก้วน้ำเอามาซดกาแฟ ชาน้ำร้อนเอามาให้กูให้หมดเลยมาเร็วตอนนี้กูหิวโหยมาก เฮ้ยดีไงดีไง โปสเตอร์ หรือแค่โปสเตอร์ หรือแค่โปสเตอร์ โปสเตอร์อยู่ไหนสิบวิ โปสเตอร์โปสเตอร์ขอร้องมึงไปติดไว้ไหนโปสเตอร์ ตอนกูอยากเห็นทำไมมึงไม่มาโปสเตอร์ อ่าชิ้นสุดท้ายของกู มันอยู่ที่ไหนโปสเตอร์บ้านมันก็ไม่ได้หลังใหญ่นี่หว่า ไหนขอดูชัดๆหน่อยพี่หมีขอดูชัดๆแบบใกล้ชิดหน่อยใกล้ชิดยาสีฟันนั่นแหละสุดยอดพลังแห่งใจเกเรจะชนะทุกสิ่งบอกแล้ว เดินมาทางนี้ อ้าวจะเจอชิ้นนี้เป็นชิ้นแรกอีกแล้ว แล้วเราก็โอ้แล้วกูก็เจอพี่หมีอีกแล้วใครมีโปรเกมนี้ขอร้องแล้วกูขอหน่อยเร็ว เอ อาร์ เอ อาร์ เล่นไม่เก่งก็เล่นโปรไว้ก่อน <laughs> โอเคสามสิบวินาทีของสี่ชิ้น โอ้ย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 เวียนหัวเวียนหัวตอนนี้ห้องมันคดเคี้ยวเลี้ยวรถมากอุ๊ยโอ้ไม่นะพี่หมี พี่หมีพี่หมีมึงอย่ามาใกล้กูนี่ไง นี่ไงเทปเสียงโอเคกูได้แล้วไปไปไปโอ้สิบวิกับของสามชิ้นบ้านป้ามึงอันนี้โอ้หน้าต่างหลอน ปล่อยกูไป ปล่อยกู โอ้กูไม่ได้ดูหมอลำแล้วอันนี้นี่ไงไม่ได้ทุกคนเอานี่ไงแก้วน้ำโอ้ย โอ้ยพี่หมีพี่หมีอย่าทำหนูอย่าทำหนูเอาเอาคีย์บอร์ดเอาคีย์บอร์ด เฮ้ยเอาเฮ้ยไม่ทำอะไรกูเฮ้ยมันไม่ทำอะไรเฮ้ยถ้าเรายืนอยู่อย่างนี้มันไม่ทำอะไร มันไม่ทำอะไรบ้านพ่ออยากโหลดโปรจังเลยอะโปรอะไรไร้สาระ ไม่จะมีโปรมันก็เล่นไม่เก่งขึ้นหรอกฟ้าง อยู่ที่ฝีมือเว้ย อยู่ที่ว่าเราจะมีไหวพริบ นี่ไงโปสเตอร์หายากสุด เราจะมีไหวพริบสู้กับมันได้มากแค่ไหน เราต้องสู้กับมัน มันอยู่ตรงนี้ โอเคเราต้องฟังเสียงมันให้ดีเพราะมันอยู่รอบด้านมันอยู่ในบ้านของกูนี่แหละมันไม่ได้อยู่เนี่ยหรอก มันไม่ได้โผล่มาจากข้างนอก มันอยู่ข้างในนี้ ความกลัวมันอยู่ในกระจิตใจกูนี่แหละโอ้โหวิสเตตอะโกโก โอเคกูเปลี่ยนคีย์บอร์ดใหม่แล้วมาหลังจากที่เปลี่ยนคีย์บอร์ดใหม่เรียบร้อยแล้วโอ้โหเจอของเลยนะจ๊ะนี่ กด E เข้าไปนะครับผมเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วไหนดูซิ ทางนี้ใช่ไหมของเรืองแสง ไม่มี วิ่งไปข้างหน้าอย่างโดดเดี่ยว ไม่โดดเดี่ยวแล้วไอ้หมอนี่มึงตามกูมาอีกแล้วเดินไปข้างหน้าอย่างโดดเดี่ยวเดียวเดยเอาตรงนี้มันควรจะมีหมวกไม่ใช่หรอวะ โอเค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 ไม่น่าจะมีอะไรนะ ไม่น่าจะมีอะไรเสียงข้างหลัง เราไม่เป็นแค่เสียงอืมเสียงเครื่องซักผ้าเท่านั้นเอง อย่าไปกลัวนี่อีกชิ้นหนึ่ง อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวครับทุกคนมันสลับที่ด้วยหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมดูสึกว่าของมันหายากขึ้นเรื่อยๆวะใช่ของมันหายากขึ้นเนี่ยตรงนี้มันควรจะมีหมวกแต่มันไม่มี ไม่ เฮ้ย เฮ้ย no ไม่ พี่หมีไม่ โอ้มันวิ่งไม่เร็วฮะมันวิ่งไม่เร็วมันวิ่งไม่เร็วแต่มันตะครุบกูได้เกิดมาปุ๊บวิ่งเลยครับผมวิ่งเจอของชิ้นแรกจัดไปครับผม เจอของชิ้นแรกแล้วเจอของชิ้นแรกแล้วของชิ้นต่อไปเราต้องไปให้เร็วที่สุดครับเราต้องไปเร็วที่สุดเราต้องทำเวลาเราต้องทำเวลาต้องทำเวลาเราทำเวลาเจอพี่หมีก็อย่าไปตื่นกลัวครับผมพี่หมีมันก็แค่ไอ้ตุ๊กตาโง่ๆที่มันวิ่งตามเราแค่นั้นครับ โอเคครับผมนี่ครับสองชิ้นแล้วครับของชิ้นแล้วนี่ไงเห็นไหมตั้งสมาธิเราก็สามารถ สามารถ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 โอเค เราก็สามารถหาของได้รวดเร็วแบบนี้ครับผมนี่ครับขออีกชิ้นหนึ่งเรียบร้อยครับผมโอเคเหลือสองชิ้นครับเหลือสองชิ้นเราต้องทำได้เราต้องทำได้ มั่นใจคุณทำได้ลิโพไม่ใช่ หาของอีกนิดเดียวนิดหน่อยก็ได้แล้วครับผมนิดหน่อยก็ได้แล้วโอ้โหสิบหกวิ สิบหกวิมันจะให้กูหายังไง สิบหกวิอ่ะ โอ้โหไม่ทันแล้วเจอพี่หมีแทนเอาเอาแล้วกูเดินกูเดินเข้าประตูตรงนี้ไม่ได้ ว้าวพยายามหาอะไรบางอย่างมันหาไม่เจอทุกคน ผมว่ามันก็ไม่ได้ยากนะ ทำไมผมเล่นให้มันยากนะนี่ไงเจอแล้วเราจะจำจุด drop ของไว้ให้ดีครับผม ไม่ไม่ไม่เอาจุด drop พี่หมีไม่เอาจุด drop พี่หมีโอเค มองดูดีๆมองดูดีๆแล้วตาเธอนั้นแสงสว่างว้ายแสงสว่างแสงระหว่างนามปกรณ์นามปกรณ์นามปกรณ์สอนทำสอนจิตใจ ร้องเพลงอะไรไม่รู้เรื่องเลยนี่ไงอีกชิ้นหนึ่งเอ้ย ขออีกชิ้นหนึ่งได้ไหม ชิ้นเดียวอ่ะมันตันแล้วประตูไหนอ่ะ โอ้มันเฟลแล้วเหลือแค่ชิ้นเดียวเองอะโปสเตอร์งงๆโอเคมากูปล่อยเมาส์เลย ปวดหัวเกมนี้ มันก็ไม่ได้ยากนี่นะ มา ตั้งสมาธิแล้วฮะผมจำ pattern ในการ drop ของมันได้แล้วนี่ไง เข้าไป โอ้ยไม่พอเวลาเก็บของชิ้นนี้ผมเจอพี่หมีทุกครั้งเลยอะ ไม่รู้เป็นไรนี่ไงอีกชิ้นหนึ่งสวยหาห้องหาห้องที่มีหมวกหาห้องที่มีหมวก ห้องนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ หาห้องที่มีหมวก ห้องที่มีหมวกอยู่ไหน ในนี้ไม่ใช่เราผ่านมาแล้ว หมวกหมวกอยู่ไหน หมวกอยู่ไหนอะสิบหกวิกับขออีกสองชิ้น บ้านป้ามึง โอ้เก็บไว้ให้พ่อมึงเล่นนะ ไม่มีอะแถวนี้ ห้องหมวกอะห้องหมวกไม่ใช่ห้องหมี เอาล่ะเราต้องทำมันให้ได้เพื่อน้องๆเพื่อน้องๆที่น่ารักเราต้องทำมันให้เกลน้ำน้องๆที่น่ารักพี่ต้องทำให้ได้ กูทำไม่ได้เพราะว่าไอหมีนี่แหละโอ้ย อย่าตามกูอย่าตามกูโอเคโอเคไปทางนี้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 วันนี้นี่อ้อมอ้อมไม่ได้ อ้อมไม่ได้ตรงนี้ตรงนี้ไม่มีหมวกโอเคเราเดินมาทางนี้ทางนี้อ่าอ้อมไงหมีโง่มึงอะไหน ไหน เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว อีกวิเดียวกับหนึ่งชิ้นโอ้ พี่หมีมึงช่วยส่งกูไปโอเค โอเคโอเค โอเยโอเยโอโอเย นี่ไงเจอแล้วหนึ่ง ไม่เอาพี่หมีได้ไหมทำไมกูต้องเจอมึงทุกครั้งด้วยเนี่ย ทิปิโซผักควาเดี๋ยวทางนี้เจอหมวกเอ้ยเอ้ยสองชิ้นกับสามสิบวิ ของเทพเลยนะเนี่ย ระยะเวลาดี ระยะเวลาดีไม่เอาพี่หมี โอ้เวลากูดีแล้วกูยังไม่วิ่งหนีพี่หมีอีกเหรอ มันเกินไปมุยเกินปุยมุย แปดวิ แปดวิกับของอีกสองชิ้น กูขอลอง อ่า ดีไงเครื่องเสียง โปสเตอร์หายากสุดแล้วทุกคน โอเคนี่ของชิ้นแรกทุกคนอืมโอเคเราก็เดินไปอุ้ยโปสเตอร์หายากสุดเสร็จกู วิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่ง โอเคมีไฟทางนี้ เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายดิเลี้ยวซ้ายโอเค ซ้ายมาเจอห้องหมวก เจอห้องหมวกแล้ววิ่ง วิ่งห้องหมวกแล้วก็วิ่ง วิ่งต่อไปวิ่งต่อไปอย่าหยุด เดี๋ยวพี่หมีมันตามมา ต้องหาห้องที่มีหลอดไฟอีกนึงครับนี่นี่นี่ของอีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นเดียว อีกชิ้นเดียวขอละ พี่หมีไปทางนู้นไป ของอีกชิ้นหนึ่งขออีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นเดียวอีกชิ้นเดียวกูขอชิ้นเดียว ชิ้นเดียวกับอีกสิบสี่วิน่าจะได้นะน่าจะได้อยู่ แค่น่าจะได้แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เฮ้ยสาม สองหนึ่งโอ้ ไม่โถ่เอ้ยมันอยู่ตรงไหนของมันวะในนี้มันไม่มีมันไม่มี ในไหนมันก็ไม่มี ไม่เลยพี่หมีฉันไม่กลัวนายหรอกนะ แกมันก็แค่หมีสกปรกตัวอ้วนๆ ที่ฉันจะต้องจัดการกับนายเพราะว่าฉันน่ะ คือมิตรภาพแห่งครอบครัวยังไงนะ นายสู้พลังแห่งครอบครัวไม่ได้หรอกนะ ครอบครัวใจเกเรของฉันเป็นกำลังใจให้ฉันอยู่ ฉันจะทำให้มันดีที่สุด และฉันก็จะปราบนายให้ได้ที่สุด แล้วมึงเดินมาทำไมตรงนี้กูไม่ให้อนุญาตให้มึงมา โปสตรงโปสเตอร์ มีโปสเตอร์แล้ว มีโปสเตอร์แล้ว นี่ไง เฮ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไรฮือฮือ ใครร้องไห้ อะไรห้าวิกับของอีกหนึ่งชิ้น ของชิ้นสุดท้ายมันอยู่ที่ไหนวะโอ้พี่หมี พี่หมีช่วยส่งคอกกูด้วย โอเคมา เริ่มกันใหม่อีกครั้งโอเคมันจะอยู่จุดนี้นะครับ ก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาไม่มี เลี้ยวซ้ายครับ ซ้ายก็ไม่มี ตรงนี้มีของไหมไม่มี เดี๋ยวตรงไหนไม่มีของเราจะไม่เลี้ยวเข้าไปนะทุกคน โปสเตอร์ ไม่มีครับไม่มีน่าจะไม่มีของตรงนี้ แต่มีพี่หมีตรงนี้ วู้ วู้ ไม่ได้แอมกูหรอกกูบอกเลย ก็มาดิ ก็มาดิขอแค่อย่าดักหน้าก็พอ ของอีกชิ้นหนึ่ง เอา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 อยู่ดีๆก็โผล่มาข้างหลังกันเฉยเฮ้ย เฮ้ยกูเล่นกับพี่หมีแล้ว อืมโทรศัพท์เช่นเคย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายดีกว่า ก็เลี้ยวขวามานี่เลี้ยวขวามานี่ อ่ะเจออีกชิ้นหนึ่งสวยครับผม โอ้กูว่าแล้วกูต้องเจอพี่หมีอีกครั้งหนึ่งโอเคถ้ากูเก็บชิ้นนี้กูอย่าไปทางนั้นเด็ดขาดโอเคไหมเดี๋ยวทางนี้ครับเดี๋ยวมาทางนี้แล้วก็มันจะมีห้องเข้าตรงนี้ ไม่ใช่ ตอนนี้ไฟมันโอ้โห พี่หมี เติมกูมาจังเลย ประตูอยู่ไหนอะ โอ้กว่ากูจะเห็นประตูมันก็เข้ามากูแล้วอย่าเสียเวลาครับผมอย่าเสียเวลาตื่นกลัว เราต้องทำให้ดีที่สุด ถึงแม้ว่าเราจะไม่ผ่านก็ตาม เราต้องเชื่อมั่นในตัวเองนี่ไง เชื่อมั่นตัวเองว่าเราเจอสิ่งดีๆ อะไรครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับเฟดดี้ตัวแรกซึ่งไม่อะผมผมไม่สามารถผ่านมันได้เดี๋ยว part ต่อไปเรามาเล่นบอนนี่กันว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนเจอกันจ้ะอย่าลืมกระทืบไลค์กันด้วยนะ